สวัสดีครับ วันนี้อยู่จันทบุรีครับ ผมเอกอาหารพืชครับ วันนี้เรามาติดตามผลงานของน้ำยากระตุ้นการสร้างแก่นไม้กฤษณานะครับ หงมู่ครับ ต้นนี้นะครับ เราทำไปตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อีก ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ วันนะครับ จะครบปี วันนี้ผมมีโอกาสมาก็เลย มาถากดูก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรอยถากที่สามเดือน ตอนเราได้สามเดือนเรามาถากดู ใช่นะครับ นี่ตอนนี้จะได้ปีละ เริ่มขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ การทำที่โคนเนี่ยนะครับ ทุกสี่นิ้วมือหรือสิบเซนเนี่ยหนึ่ง หนึ่งหรือหนึ่งรูหนึ่งรูนะครับ พอเราทำรอบโคนเนี่ยมันจะได้รากด้วย รากนี่จะลงดีมาก นะครับทำแค่จากพื้นดินมาแค่คืบหนึ่งนะครับ จะลงดีมากจะลงมารากจะดำมากกว่าต้นนะครับ หลังจากนั้นมาเราก็จะมา เมตรยี่สิบพอเมตรยี่สิบเจาะรูใส่ตรงนี้ครับ มันจะลงมา หกสิบ ตัวนี้ขึ้นมาหกสิบลงไปหกสิบนะครับ มันจะได้รากด้วยได้ลำต้นลำต้นนี่ก็ นะครับ ถ้าไว้ถึงสี่ปีต้นก็จะมี น้ำมันเยอะนะครับสี่ปีก็น้ำมันจะขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะครับ เนี่ยเราจะเอากี่ชั้นก็แล้วแต่เรานะครับนี่นะครับขึ้นไปเลย นะครับจะเอากี่ชั้นนะครับส่วนนี้มีห้าสิบต้นครับแผนรอบๆเลยครับ เห็นไหมครับแฝนใส่ไปนี่จะครบปีเดือนเดือนหน้านะครับ นี่ลูกๆมาช่วยช่วยกันทำ นะครับ ทั้งหมดส่วนนี้ใช้ไปห้าร้อยถุงครับ ต้นใหญ่มากยี่สิบกว่าปีนะครับ ต้นใหญ่มาก นะครับ ทีแรกเอาทุเรียนมาลงแล้วนี่ครับ ทุเรียนครับ กะโค่นทิ้งแต่พอมาเจอน้ำยาของผมปั๊บ เฮ้ยขอทดลองหน่อยพอทดลองไปเดือนแรกปั๊บมันเห็นผลเลยครับ นะครับแต่แล้วก็เพิ่มความมั่นใจครับ เพื่อนเขาก็ลงไปห้าร้อยถุงเลย ห้าสิบต้นยังไม่พอนะครับห้าร้อยถุงนะเพราะว่าเขาเอา เอาไม่ได้เอาสูงนะครับดูถากให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ การทำหน้าแล้งนะครับทำหน้าแล้งจะเห็นผลดีมากแบบนี้นะครับ แต่ทำหน้าฝนนี่ก็ต้องใช้เวลาถึงสามเดือนค่อยมาถากดู แต่หน้าแล้งเดือนเดียวนะครับ เดือนเดียวมาถากดูเลย เห็นเลยนะครับ เป็นเส้นร่องเลยนะครับ เอกอาหารพืชเมืองจันทบุรีนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ นะครับ ยินดีส่งทั่วประเทศราคา ถุงละสองร้อยแปดสิบบาทครับ สวัสดีครับ